ตอนนี้ครูจะเปิดโอกาสให้เผื่อใครจะส่งสภาวะหรือจะถามอะไร ถ้าไม่ถามอะไรครูก็จะปล่อย เรากลับไป นอนไปพักกัน ไม่มีคำถามเนาะ เนาะ ไม่มีคำถามเลยอ่ะ ดีจังเลยอ่ะฮะเชิญค่ะเชิญค่ะ เดี๋ยวขอไมค์ หรือใครอยากส่งสภาวะใครมีอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะ บอกได้เลยนะคะ
น้อมกราบแม่ครูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ครูพานั่งสมาธิแล้ว เกิดสภาวะที่ ข้างในคือแบบจากข้างในมัน หายแบบ ในห้องนี้ไม่มีใครเลยแบบไม่เป็นห้องอะค่ะ แล้วตัวมันก็ขยายออก แล้วตามตัวเนี่ยไปทางเล็บนิ้วมือนิ้วเท้าคือทั้งตัวมัน ยิบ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  ยิบยิบเหมือนยิบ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 อย่างนั้นเลย
อืม
ละเอียดมากเลยค่ะแล้วก็
อืม
แล้ว เสียงที่แม่ครูบรรยายไป ก็ได้ยินแต่อยู่ห่างมาก
อืม
ค่ะ และตรงนี้มันก็ ขยายออกไม่มีตัวเราไม่มีเลย
อืมอืม อืมค่ะ สาธุสาธุค่ะ
เป็นแบบนี้ค่ะสาธุ
ค่ะก็ญาณเรามัน มีกำลังพอมันมีกำลังมันก็หยั่งเข้าไปไอ้ยิบยิบยิบที่เราคือมันหยั่งเข้าไปในเนื้อในเอ็นในกระดูกของเราเห็นการแตกดับของไอ้ตัวกัลปะนะฮะมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเสียงมันก็จะอยู่ไกลๆเพราะว่าเราเข้าไปอยู่ในกับสภาวะที่ค่อนข้างลึกของญาณตัวนี้ค่อนข้างลึกนะคะ
ใช่ค่ะแล้วมันก็ขยายมันขยายแบบ
อืม
ความว่าจิตว่างที่มันข้างในมันก็ขยายออก
อืมอืม
มันขยายออกแบบไม่มีขอบเขต
อืม อืมอืม
และในห้องนี้แบบไม่มีไม่ใช่เป็นห้องอะค่ะ
อืมอืมอืมนะก็เป็นสภาวะของที่เรามันเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นพอเราฟังสภาวะของเพื่อนไม่ต้องไปพยายามทำให้เหมือนนะเพราะว่าแต่ละคนนะ <laughs> แต่ละคนไม่เหมือนกันนะบางคนบอกว่าโอ้ยสภาวะของเราทำไมราบเรียบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะรู้สึกมันไม่มีอะไรหวือหวาอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะอย่างเพื่อนส่งสภาวะเงี้ยนะก็กำลังญาณมันได้มันก็มีเหตุอะไรให้เราเห็น เป็นของเล่นสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นอะไรล่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นได้นะคะจากกำลังญาณของเราค่ะ
ค่ะแล้วมัน
สิ่งสำคัญคือเราอยู่กับตัวเนี้ยให้ได้
ค่ะแล้ว ตัวมันไม่มีตัวเลยนะคะตัวหายหมดเลย
ใช่นี่แหละนะทันทีที่เราเห็นจิตว่าง
จิตว่างมันโดดเด่น
รูปนามขันธ์ห้ามันก็ว่างใช่ไหมมันจะรู้สึกว่าตัวเราไม่มีเลยค่ะสาธุสาธุค่ะนะคะค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะ ค่ะ มีใครจะถามมีใครจะนะ
ค่ะกราบเรียนครูเมตตาค่ะคืออยากจะถามว่าที่อาจารย์ที่ครูเมตตาพูดว่าถ้าเคยเห็นเกิดดับเนี่ยเป็น พระโสดาบันอยากจะทราบว่า พระครูเมตตาหมายถึงโสดาปัตติมรรคหรือโสดาปัตติผลนะคะ
โสดาปัตติผลเลยค่ะ เป็นโสดาปัตติผลเลยค่ะ ทำไมครูกล้าพูดว่ามันเป็นโสดาปัตติผล เพราะว่าคุณเข้ามาถึงจิตตัวนี้แล้ว โสดาปัตติมรรคบางที่เดินมาแบบอะไรนะที่เดินมาแบบเถรวาทเนี่ย จิตยังอยู่อย่างนี้เลย จิตยังเกาะติดกันอยู่อย่างนี้เลยก็เป็นโสดาปัตติผลได้ นะเนี่ยไปถึงตรงเนี้ยยังเป็นโสดาปัตติผลได้สามารถเห็นได้ว่ารูปนามขันธ์ห้าไม่ใช่เรา มาเห็นแต่ว่าจิต บริสุทธิ์ยังไม่หลุดออกจากขันธ์ มาจนไปจนได้ถึงอนาคามีเลยนะไอ้สภาพแบบนี้เนี่ย แต่ถ้าเป็นอรหันต์ต้องอย่างนี้ เนี่ยสภาพว่านั่นคือครูถึงบอกว่า สิ่งที่ครูพาพวกเราเข้าเนี่ยมันเป็นสภาวะของพระอรหันต์มันไม่ใช่เป็นสภาวะครูไม่ต้องการให้พวกเรามาหยุดอยู่แค่โสดาบันสกิทาคามีอนาคามี ต้องการให้เราไปให้สุดทางแล้วมันไปสุดทางได้ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นโสดาปัตติมรรคครูสามารถพูดบอกได้เลย ชัดเจนว่าโสดาปัตติมรรคเอ้ยโสดาปัตติผลนะคะค่ะ
ขออนุญาตคำถามสุดท้ายค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้สมมุติว่า เราคิดว่าเราเป็นปุถุชนถ้าเราเกเรมากไม่ปฏิบัติเลยตอนนี้ตายปุ๊บ8อีกไม่เกิน8ชาติถูกไหมคะ
ใช่ ใช่
กราบขอบพระคุณค่ะ
ใช่ ค่ะเนี่ยใครที่เนี่ยได้ตรงนี้แล้วเนี่ยเกิดตายไปตอนนี้เนี่ย ไม่ลงอบายแล้วแน่นอนพวกเรา นะไม่ลงอบายแต่เราไม่เอาแค่นั้น น้อยเกินไปไม่เอาแค่ลงไม่ลงอบายเราต้องการที่จะไม่กลับมาเกิดอีก ตั้งเป้าไว้เลย ทางโลก เราอาจจะนะพอเพียง นะมีปัจจัยสี่นะมีบ้านมีอะไรนะมีอาหารมียารักษาโรคมีเสื้อผ้าใส่ ครับพอละ นะเราตั้งเราเพียงพอแต่ทางธรรม อย่าตั้งเป้าแค่โสดาบัน มันน้อยเกินไปสำหรับ นะมนุษย์อย่างเราที่บำเพ็ญเพียรภาวนามาสั่งสมบารมีธรรมมาเจอตัวนี้แล้วเพราะฉะนั้นอย่าตั้งเป้าแค่โสดาบัน มันง่ายเกินไป นะตั้งเป้าพระพุทธเจ้าท่านบอกเนี่ยเวลาตั้งเป้าตัวนี้ต้องตั้งเป้าไปให้สูงสุด นะไม่ต้องเขาเรียกว่า อย่า อะไรนะใช้คำว่าอะไร ไม่ต้องสมถะในเรื่องนี้นะในเรื่องทางธรรมต้องไปให้สุดทาง ต้องไปให้สุดทางทางโลกเอาแค่นี้พอละแต่ทางธรรมเนี่ยต้องไปให้สุดทาง นะคะตั้งเป้าไปถึงตรงนั้นมาถึงตรงนี้ละ นะคะโอเคมีใครถามอะไรอีกไหมคะ นะเพราะฉะนั้นออกจากนี่ไปเราเป็นพระหมดแล้ว อย่างน้อยพระโสดาบัน ไม่เอาอ่ะมันน้อยเกิน ไป ตรงนี้มันเกิน 51% แล้วใครที่เห็นอย่างนี้เนี่ยทางเดิน100 ไมล์เนี่ย มัน 51 แล้วมันไปสกิทาคามีแล้วมันพร้อมที่จะพัฒนาต่อสู่เป็นอนาคามีแล้วก็เนี่ยเป็นอรหันต์ได้อย่างรวดเร็ว นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแผ่เมตตากันนะคะเมื่อเราจบแต่ละวันนะคะ นะเราจะได้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสามแดนโลกธาตุรวมทั้งแผ่ไปให้นะเพื่อนๆของเราที่กำลังประสบอุทกภัยภาคใต้ให้ได้รับนะความเมตตากรุณาจากเราให้เขาได้พ้นภัยพิบัติจากภัยน้ำท่วมโดยเร็วพลันนะคะแล้วก็ระหว่างแผ่เมตตาเราก็อยู่กับจิตว่างแผ่ความรักความเมตตาไปให้กับดวงจิตทุกดวงโดยไม่มีประมาณนะคะ อยู่กับจิตว่างแผ่เมตตาไปด้วยพร้อมๆกันพูดพร้อมๆกันเลยนะคะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดค่ะวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะธรรมะสวัสดีค่ะ